แม้จะเป็นนางเอกอิสระที่ยังไม่มีผลงานหวือหวาเท่ากับคนอื่นๆ แต่ต้องบอกเลยครับว่าเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ก็ประสบความสำเร็จจากการเป็นนางเอกอิสระที่ไม่น้อยหน้าไปกว่าใครครับ เพราะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ที่นางเอกคนนี้เริ่มต้นเป็นดาราอิสระ เธอก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยการประเดิมละครซีรีส์ทางช่อง 3 เรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุด ก่อนที่เธอจะไปร่วมงานกับช่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นช่อง GMM 25 และช่อง Workpoint ในปี 2562 นี้ เชียร์ก็ยังคงเป็นนางเอกที่มีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องปมรักสลับหัวใจ และ 7 วันจองเวร 3 ที่กำลังรอการออกอากาศอยู่ ไปจนถึงการร่วมงานครั้งแรกกับช่องโมโน 29 เรื่อง The Kill List ล่าหลังบัญชีอีกด้วยครับและอีกหนึ่งผลงานกับการเป็นอิสระของเชียร์นั่นก็คือการรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ จะเห็นได้ว่าบทบาทของเชียร์กับการเป็นนางเอกอิสระนั้นทำให้เธอมีโอกาสได้ร่วมงานกับหลายๆช่อง ซึ่งต่างจากตอนที่อยู่ช่อง 7 เชียร์จะมีละครเพียงแค่ปีละ 1-2 เรื่องเท่านั้นครับ การตัดสินใจเป็นนางเอกอิสระของเชียร์นั้น ต้องบอกว่าเริ่มต้นได้เร็วและดี เชื่อว่าดาราอิสระคงต้องมาแย่งงานกันน่าดูครับ